ตอนที่แล้วเราได้บอกคุณไปว่าที่ผ่านมาพวกเราทุกคนที่ช่วยกันลงขันให้กฟผ.เอาเงินไปสร้างโรงไฟฟ้าที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กันไปเรียบร้อยแล้ว 292,938 ล้านบาท ใช่แล้วครับ 292,938 ล้านบาท เมื่อไหร่นะหรอครับก็ทุกเดือนผ่านค่า ft ในบิลค่าไฟ โดยที่เราไม่เคยรู้ตัวยังไงล่ะ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะหรอ ก็เพราะมีการทำแผน pdp โดยแผนนี้จะมีการทำนายการใช้ไฟฟ้าในอนาคตเอาไว้ ซึ่งคณะหมอดูไฟฟ้าบ้านเราทำนายการใช้ไฟฟ้าไว้สูงเกินความเป็นจริง เลยทำให้ต้องสร้างโรงไฟฟ้าเพื่อมาปั่นไฟมากเกินความเป็นจริง ซึ่งก็ทำให้ต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าเยอะเกินความเป็นจริง และทำให้ค่าไฟที่เราต้องจ่ายแพงกว่าความเป็นจริงยังไงล่ะครับ คุณอาจจะคิดว่านี่คือเรื่องที่เพิ่งเคยเกิดขึ้น แต่คุณรู้ไหมครับว่ามีการทำนายการใช้ไฟฟ้าผิดพลาดมาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา สงสัยไหมล่ะครับ ว่าทำไมคุณถึงไม่รู้ ง่ายนิดเดียวครับ ก็เพราะไม่มีใครบอกคุณยังไงล่ะ
ฝ่ายที่เป็นฝ่าย นโยบายเนี่ยจำเป็นจะต้องให้ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม
อืมอืม
ในการที่จะวางแผน เพราะว่าสุดท้ายแล้วภายใต้ระบบเนี่ยผู้รับภาระเนี่ยคือผู้บริโภค เพราะงั้นประชาชนต้องเข้ามาตรวจสอบในการวางแผนในทุกลำดับขั้นนะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยไอกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยมันยังน้อยมากครับ
ครับ
การมีส่วนร่วมเนี่ยผมก็คงมีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่ให้ทุกคนยอมรับ
ครับ
นะครับ
ถ้าเกิดให้ทุกคนยอมรับผมว่ามันก็ต้องออกมาให้ทุกคนได้ยินนะถ้าออกมาให้ทุกคนถ้าทุกคนยังไม่ได้ยิน
ครับ
ทุกคนมันก็จะยังยอมรับไม่ได้เพราะทุกคนมันยังไม่ได้ยินมันก็เลยยังไม่ได้ยอมรับถูกไหมครับ
ครับ
เอาละครับ ถึงแม้ที่ผ่านมาคุณจะยอมรับไปแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่ได้ยินก็ตาม แต่วันนี้เราจะทำให้คุณได้ยิน ส่วนจะยอมรับหรือไม่ก็อยู่ที่คุณแล้วล่ะครับ
การรับฟังความเห็นนี่ ก็มีนะครับเรื่องตั้งแต่พยากรณ์เรื่อง
ครับ
pdp เนี่ยนะครับแต่แล้วปรับปี
ครับ
52 นี้ก็จะมีกระบวนการนี้เข้ามาด้วย
ครับ
นะครับเรื่อง
มันจะมากน้อยแค่ไหนเป็นรูปธรรมแค่ไหนผมอยากทราบรายละเอียด
ก็ คงระดับหนึ่งคงเขาไปฟังถึงออกไป ชาวบ้านไกลๆท่านเขาคงไม่รู้เรื่องแต่ว่ากลุ่ม NGO นักวิชาการเนี่ยเราเข้ามีส่วนร่วมอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าจะไปถึงไหนเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ต้องการถึงไหนต้องไปทุกตำบลทุกอะไรมันก็ไม่ต้องเสร็จนะครับแต่ว่า
อ๋ออาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าครับ
ผมว่านักวิชาการเนี่ย นักวิชาการหรือ NGO เนี่ยเราก็เปิดรับนะครับให้แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์
ถ้าเกิดมันเปิดจริงนะอ่ะ ประเทศไทย อย่าใช้แผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าแบบ pdp แบบแผนเดียวนะให้ภาคประชาสังคมใครๆหรืออะไรร่วมกันทำเลย
อ่า
สมมติมาสัก20แผน
เอาแผนทั้งหมดให้คนทุกคนที่มีแผน pdp อ่ะที่ร่างมาเองแล้วอ่ะโยนมาเลย1
ครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10
ครับ
อ่ะแล้วก็เลือกอันใดอันหนึ่งเอามาคุยกันเลยว่าอันไหนดีสุดอันไหนดีสุดอันไหนไม่ดีคัดออกคัดออกแล้วออกมาให้โปร่งใส
ครับ มั น ครับมันก็ต้องดู
ทำอย่างนั้นเลยได้ไหมผมว่ามันง่ายด้วย
มีส่วนร่วมแล้วก็ต้องถูกหลักวิชาการไม่ใช่ว่าผมคิดอย่างนี้แล้วก็อยากได้อย่างนี้มันก็ต้องมาคุยกันความจริงที่ผ่านมาเราก็คุยกับนักวิชาการที่ผู้ใช้
อืม ครับ
ใหญ่ๆพวกสภาอุตสาหกรรมหอการค้า ใหญ่ๆแล้วก็นักวิชาการที่ ทำก็ทำคุยกันระดับหนึ่ง
ในระดับหนึ่ง ระดับไหนล่ะครับที่เรียกว่าในระดับหนึ่ง ระดับหนึ่งที่ว่านี้มันเป็นระดับที่พอจะตัดสินใจเรื่องที่มีผลต่อค่าไฟที่อาจจะแพงขึ้นของคนทั้งประเทศหรือเปล่า และการที่เราต้องทำสกู๊ปเพื่อเล่าเรื่องหนักๆเล่าเรื่องตัวเลข เล่าเรื่องที่จริงๆแล้วคุณเองก็อาจจะไม่อยากรับรู้ด้วยซ้ำ ทั้งหมดก็เพียงเพราะเรื่องงบประมาณ 300,000 ล้านบาทกับค่าไฟซึ่งยังไงเราก็ต้องจ่ายกันทุกเดือนเท่านั้นเหรอ ยังหรอกครับปัญหาที่เกิดจากการที่หมอดูไฟฟ้าเดาผิดยังมีมากกว่านี้อีกเพราะสิ่งที่เราจะสร้างกัน มันคือสิ่งที่เรียกว่าโรงไฟฟ้าครับ
ทีนี้จากการคาดการณ์ตรงนี้ก็จะต้องมีการ จัดหากำลังผลิตก็คือการสร้างโรงไฟฟ้าหรือว่าการซื้อไฟจากประเทศเพื่อนบ้าน ลาวกับพม่าเป็นต้นนะฮะส่วนที่ใหญ่ที่สุดก็คือการก่อสร้างโรงไฟฟ้าในประเทศเขาจะแบ่งเป็น2ส่วนคือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยจะดำเนินการเอง 50% อีก 50% จะเป็นการเปิดประมูลให้ผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนซึ่งเขามุ่งไปที่โรงไฟฟ้าที่เป็นเชื้อเพลิงที่เป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ๆก็คือถ่านหินก๊าซธรรมชาติแล้วก็อันนึง ที่เพิ่มเข้ามาก็คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
อ้อเราลืมบอกคุณไปเลยว่าประเทศไทยของเราเริ่มมีแผนการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แล้วนะครับ แต่ทำไมคุณถึงไม่รู้ล่ะ ก็แค่ที่ผ่านมาไม่มีใครบอกคุณอีกแล้วนะสิครับ